ว น่ากิน
บดละเอียดได้ตามชอบครับใช้มือบีบ ใส่ลงไปはい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
วันนี้จะมาทำสลัดมันฝรั่งครับ
สลัดมันฝรั่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ポテトサラダ ポテトサラダค่ะ
โอเค ไปทำงานเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มันฝรั่ง แตงกวาญี่ปุ่น หัวหอมใหญ่ แฮม มายองเนส น้ำสลัดงาคั่ว คาราชิ น้ำส้มข้าวญี่ปุ่น อันนี้ครับ เกลือครับ แล้วก็ไข่ต้ม ปกเปลือกมันฝรั่งครับ เอาจุดดำๆออกครับ หั่นมันฝรั่งขนาดตามเหมาะสมครับ ใส่หม้อ เติมน้ำให้ท่วมมันฝรั่ง ตั้งไฟ ต้มจนสุกครับ หัวหอมหกเปลือก หั่นสไลซ์บางๆ แตงกวาญี่ปุ่นสไลซ์บางๆ หอมใหญ่กับแตงกวาขยำเกลือ ประมาณนี้ครับ วางทิ้งไว้ประมาณห้านาที แฮม หั่นตามชอบ หอมใหญ่กับแตงกวาผ่านไปห้านาทีแล้วใส่กระชอน ให้น้ำไหลผ่านประมาณสิบนาทีเพื่อล้างเกลือครับ มันฝรั่งเช็คสุก ถ้าไม่ทะลุคือสุก โอเคได้แล้ว ปิดไฟ เทน้ำทิ้ง ตั้งไฟกลางของอ่อน ให้น้ำส่วนเกินออก บดเบาๆ บดละเอียดได้ตามชอบครับ แต่ผมชอบให้มีชิ้นๆ ก็บดแค่นี้ครับ มันฝรั่งเริ่มเป็นสีขาว เนื้อเป็นผงๆแล้วปิดไฟ ชั่งน้ำหนักมันฝรั่งครับ โรยเกลือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักมันฝรั่งครับ อันนี้ สามร้อยสี่สิบกรัม จะใส่เกลือ ศูนย์จุดเจ็ด กรัมครับ ผสมเกลือคลุกให้เข้ากับมันฝรั่ง ใส่น้ำส้มข้าว คลุก ใส่น้ำสลัดงา คลุก ใส่คาราชิ คลุกให้เข้ากัน ถึงขั้นตอนนี้ต้องทำตอนมันฝรั่งร้อนนะครับ ไม่งั้นรสชาติจะไม่เข้าเนื้อ หอมใหญ่กับแตงกวาบีบน้ำออกให้ดี ใส่ในมันฝรั่งครับ ใส่แฮม ไข่ต้มใช้มือบีบ ใส่ลงไป ใส่มายองเนสผสมให้เข้ากัน ชิม
อืมอร่อยแล้วนะ
อืมอร่อยแล้ว โรยพริกไทยดำ ชิม โอเคเสร็จแล้วครับ จัดจานกันครับ สลัดมันฝรั่งได้แล้วครับ
ว้าวน่ากิน
ให้กินเลย
いただきます。น่ากินน่ากินอืมอืมอืม อืม อืม อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมกินง่ายนะ มีความเค็มของแฮม แล้วก็ความกรุบกรอบของผัก อืม มันฝรั่งก็ไม่แฉะเกินไปกำลังดีนะ อร่อย อร่อยชอบอ่ะ อืม
เด็กๆน่าจะชอบลองทำดูนะครับ แล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไร request ได้ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Channel YouTube เพจ Facebook ของเชฟโชให้ด้วยนะคะ เชฟโชชอกระเชอนะคะ
ขอบคุณครับありがとうございました
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。